ออกไม่เป็นชุด
ฟาว มันมีกติกามันทำงี้กันมานานแล้ววงการที่มันสูงกว่านั่นเอง
เพราะเรา รับตีเขาไปครับผม
แล้วช่วงจังหวะที่เขาเอาคางขยี้หน้าครับพี่พี่ท็อปรู้สึกไงครับตอนนั้น
ไอ้น้ำเงินก็ทำเหมือนกัน เกมบิลลาดิน
ก็ทำให้ชกยากนะครับทำให้เด็กเราจับไม่ได้เลยพอเด็กเราจับจับปุ๊บเราก็โดนโดนหูโดนหูก็ออกอาวุธไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อืมแต่ว่าแต่ว่าในในกฎกติกามันไม่ฟาวล์นะพี่นะต้อง
ไม่ฟาวกติกาไม่ฟาว
ครับผมครับครับ
มันมีมานานแล้วสมัยก่อนผมดูมานานแล้ว
ก็ต้อง ก็ต้องยอมรับเลยครับ
ก็ต้องยอมรับยอมรับครับผมครับลูกเหลี่ยมลูกจุกจิกเขามีครับผมครับ
วันนี้ก็เด็ก
ก็อยากลองเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ได้ครับผม
เรามีตัวต่อยเยอะแยะโชคดีแล้ว
น้อง น้องก็ น้องก็พยายามทำเต็มที่นะ
ดีเต็มที่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับผมพี่ท็อปฝากแฟนๆที่ติดตามเลยครับ
ช้าวันนี้เดียวเอง
ก็ฝากนะครับว่ามวยผมแพ้ชนะผมไม่ผม ผมไม่ก็ผมทำเต็มที่ผมทำมวยออกไปสู้ทุกตัวแน่นอนครับผมครับฝากเชียร์ฝากเล่นให้กำลังใจด้วยครับผม
ครับผม
ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่
ใจครับ เคลดีครับ
อ่าเป็นเลน
เท่าไหร่
อ่าอ๋อน้องออสทำบ้านลืมไป
ทำฟอร์มก่อนเนาะ
นึกว่าไม่มีใคร
ไอ้ไอ้ช่วงที่เข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเนี่ย
นี่ครับหลังเกมนะครับ มือถือร่อนไปหมดแล้วครับ ติดมือใครมั่งติดใครก็ไม่รู้เอา เอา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  มือมึงมือกูบ้างแล้วเอา มัวไปแล้ว หน้าเราออสเลย นี่หลังเกมนะบินลาดินครับเดี๋ยวรอยเจ้าไอ้
ชกมวย
โอเลเล็กนะ
ลูกนี้มันมีไหมปกติแล้วเนี่ย
ได้ยินไหมเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าในในกฎกติกามันไม่ฟาวล์น้องตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับที่โดนคางขยี้หน้า
พูดดังๆหน่อย
อึดอัดไหม เออเพราะเราเราเราเตี้ยกว่าเขาพูดง่ายๆเนาะ
แต่ว่าช่วง
แต่จริงแล้วนี่เราเอาพี่ถามตรงๆเลยนะ ตอนชกมวยมาเนี่ยเราเคยมีมีดันคนอื่นไหม นอกจากเคยนอกจากเคยเจอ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 ดันลักษณะเนี้ย ไม่ไม่มีอ๋อเจอแต่ดันเพราะว่าเราก็เตี้ยกว่า อ๋อ เอาเอาเอา โอเคโอเค
วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่นะสามยกถือว่าได้ลุ้นเลยไล่ต่อยหมัดเตะขาแต่ว่าปลายปลายความใหญ่ความยาวของเขา แล้วก็โดนลูกขยี้นั้นด้วยมันก็เลยทำให้ ยากลำบากเลย
เอาละ โอเค
เอาฝากให้มาติดตามหน่อยเนาะ
อ่ะฝาก
พูดดังหน่อยเนาะ
อ่า
โอ้
ขอทำฟอร์มก่อนเนาะ
ไฟหน้าก็ทำให้ดีกว่านี้นะครับเจ้า
ก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
บินลาดินนะครับบินลาดินแสง
ครับ
อ้าวว่ากันใหม่ว่ากันใหม่สู้ๆครับสู้ครับครับ
มรกตนะครับ อ่ะ
นี่ครับ เอาละ กี่หมื่นกี่หมื่น กี่หมื่น
ผู้ชนะครับผม
มีแตกนิดนึงนะครับช่วงปลายปลายนะครับปลายปลายยก
ได้ฉีดกี่หมื่นลูกพี่
อะไรครับป้า
ได้ฉีดเท่าไหร่ครับผม
ให้ค่าขนมน้องครับอาชีพ
สองหมื่นนะครับผมอัดฉีดสองหมื่น
เอาละเอาคุยหน่อยโอเล่เล็กเป็นไงบ้างวันนี้
โอเล็ก
เป็นไงวันนี้เกม รูปเกมคิดว่าเราเราชนะเขาด้วยลูกไหนวันนี้ ลูกจุกจิกลูกฝีมือหรือว่าอะไร
ลูกจุกจิกหลักเหลี่ยม
แล้วก็ความใหญ่ด้วยมีส่วนไหม
ได้ครับ
ได้นะ มันมีมีแตกด้วยเหรอ
นี่
แต่หัวโขกกันครับ
โอ้เวรกรรมแล้วหัวเอาหัวโขกแล้วไม่ได้โดน
วันนี้วันนี้ในส่วนของแข้งซ้ายหน้านี่น้องเตรียมแผนมาจากบ้านจากค่ายเลยไหมหรือว่าไง
ก็เตรียมมาครับแต่มันยังออกอาวุธไม่ไม่เต็มที่ครับยังไม่ยังไม่พิ้ว
ยังไม่ผิวนะโอ้โหถึงนี่ขนาดไม่ผิวนะ
นี่ทีมงานฮะทีมงานหลังเกมโอเล่เล็ก
แล้วตอนตอนที่ที่ที่เราเอาคางขยี้หน้าตอนนั้นเซียนมวยบรรยากาศเขาโห่มาตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็ก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะผมก็ผมก็
ทำยกไฟใช่ไหมเห็น
<laughs> ผมก็ลูกคนติดลูกปั่นประสาทครับปั่นประสาท
อ่า
ว่าในในตามกฎกติกาไม่ผิดนะ
ไม่ผิดครับผม
ไม่ผิดนะผมผมบอกหมดยกเขาโอ้โหผมบอกอาจารย์ไม่ผิดนะอาจารย์แต่อาจารย์บอกไม่อยากไปทำเลย
ใช่อาจารย์ไม่อยากให้ทำ
รูปร่างได้เปรียบเขาแต่ตามกติกาไม่ผิดครับ
พรพรสวรรค์ของเราแล้วกันเนาะ
มันมันมัน
ผมได้สูงมันก็เลย
มั่นใจช่วงยกไหนน้องชายที่ว่าน่าจะกินเขาแล้วล่ะ
ผมว่าคิดว่ายกสามครับหมดยกสองยกสามขึ้นยกสามก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่
หลังเกมนะหลังเกม ครับ
ครับ ถ้าไม่โดน
อ่ะ
น็อกโดนนับซะก่อนก็เราก็ไม่รู้สึก
แต่ว่าสามยกสามยกเราก็ดูดัดเลยนะ เอาต่อยหมัดเตะขา
ใช่ครับกลัวหมดด้วยครับไม่ต่อยวัน
แต่พอ อืม มันได้ต่อยวันนาน
ถ้าไม่ได้ต่อยวันนานคือแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเย็บต่อใช่ไหมไปเย็บต่อเอาฝากอะไรแฟนคลับหน่อย
ใช่ครับ ก็ขอบคุณครับวันนี้ทำได้แล้วครับ
อ้าวยินดีด้วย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 ครับยินดีด้วยครับผม